ท่านปั้นขึ้นมาจาก
คนเราก็เรียกว่าใช้ดินเจ็ดป่าช้าบ้างอะไรบ้าง
เขาจะมีข้อห้ามบอกนะคุณผู้ชมว่า ห้าม มาส่วนใหญ่มาขอพรเรื่องอะไรคะ
มาขอโชคลาภค่ะ
แบบอยากลองบนไว้เผื่อแบบไม่โดนอะไรอย่างงี้
อ่า สวัสดีค่ะพบกับรายการลุยตามหนังและคนข่าวสายลุยลูกปั่นณชยาสงวนสุขนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราจะพามาตามหนังเรื่องพี่มากพระโขนง
นี่นาคเมียกู สวัสดีจ้ะ นาคจ๋า นี่เพื่อนๆพี่เองจ้ะ
เสียงกองลบดังสนั่นเหล่าชายชะกันปกปากปัตภีเฮ้ยามลบแล้วก็เต็มที่แม้ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะกแตน
เป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติก คอมเมดี้และสยองขวัญคุณผู้ชมเมื่อพี่มากนั้นต้องจากเมียที่ท้องแก่เพื่อไปรบแต่พอรบเสร็จแล้วกลับมาบ้านที่พระโขนงแล้วไม่รู้ว่าภรรยาของเขาได้จากไปแล้วตามฉากนี้เลยค่ะ
ช่วยด้วย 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 พี่มา
วันนี้เราพามาตามถึงตำนานเกี่ยวกับเรื่องของย่านาคคุณผู้ชมเรามาที่วัดมหาบุตรมากราบนมัสการถามพระอาจารย์ถึงความเป็นมาและตำนานเรื่องของย่านาคนะคะกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพรจ้ะ
ตำนานที่อยู่คู่คลองพระโขนงก็คือเรื่องของย่านาคสำหรับศาลย่านาคเจ้าค่ะพระอาจารย์สร้างขึ้นมาพร้อมกับวัดเลยหรือเปล่าเจ้าค่ะ
ศาลย่านาคนี่จะเกิดขึ้นมาที่หลังนะ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าตามตำนานหรือเรื่องเล่าของย่านาคที่เราก็ จะทราบกันดีเพราะว่าได้เคยได้ยินได้ฟังไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนจะเป็นสื่อวิทยุหนังสือพิมพ์หรือบทความจนกระทั่งยุคปัจจุบันก็นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์
เจ้าค่ะ
ถ้าฉันอยู่กับพี่มากในโลกนี้ไม่ได้ งั้นพี่มากก็ไปอยู่กับฉันเถอะ
สำหรับตำนานที่ศาลที่นี่เจ้าค่ะพระอาจารย์ส่วนใหญ่คนที่มาขอพรเจ้าค่ะจะมาขอพรเรื่องอะไรเจ้าค่ะ
ถ้าโดยหลักๆก็จะมีหนึ่งก็คือเรื่องความรัก
เจ้าค่ะ
สองก็คือเรื่องบนบานทหาร
เจ้าค่ะ
สามก็คือเรื่องโชคลาภ
เห็นปัจจุบันศาลย่านาคเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ พัฒนาประยุกต์ตามยุคตามสมัยนะสมัยก่อนก็จะเป็นเรือนเล็กๆนะจนกระทั่งมีญาติโยมมาบนบานศาลกล่าวมีโชคมีลาภก็ได้บนไว้จะสร้างเรือนให้ใหม่ก็ได้มาสร้างครอบ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
หลังเก่านะจนกระทั่ง ถึงยุคปัจจุบันเนี่ยก็สร้างครอบมาเป็นชั้นๆก็หลายชั้นอยู่นะ
เจ้าค่ะ
โดยไม่ได้รื้อหลังเก่าออก
ยังเห็นรูปของย่าเจ้าค่ะมีทั้งตัวที่คนปั้นขึ้นมาเจ้าค่ะพระอาจารย์อันนี้คือเห็นมีทั้งตัวของย่าที่ยืนทั้งตัวด้วยมีรูปต่างๆด้วยเจ้าค่ะ
รูปนั่งใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เอาเรื่องรูปนั่งก่อนรูปนั่งนี่ก็เป็นท่านอาจารย์ทวน
ท่านปั้นขึ้นมาจากรูปจริงๆหรือว่ามีนิมิตอย่างไรเจ้าค่ะ
เออ น่าจะเป็นจินตนาการของท่านแต่สมัยก่อนท่านก็ถือว่าเป็นเกจิเนาะ
เจ้าค่ะ
อาจารย์ทวนเนี่ยท่านก็ปั้นใช้ดินเนี่ยปั้นขึ้นมาตามจินตนาการของท่านส่วนคนเขาก็เรียกว่าใช้ดินเจ็ดป่าช้าบ้างอะไรบ้างเพราะว่าท่านก็เป็นผู้ที่มีวิชาอาคม สมัยก่อนคนก็จะนับถือท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย
อืม เดี๋ยวเราจะขออนุญาตพระอาจารย์เจ้าค่ะไปเดินกราบไหว้อยู่ที่ศาลย่านาคแล้วก็ไปดูรอบๆนิดนึงเจ้าค่ะพระอาจารย์
ได้เลยตาม ได้ได้ได้
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ได้เจริญ
คุณผู้ชมค่ะเราซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะเข้าไปไหว้ย่ากัน คือเราเข้ามาในศาลนะคุณผู้ชมเขาจะไม่ให้ใส่รองเท้าเข้ามานะคะเขาจะให้ถอดรองเท้าไว้ข้างหน้าศาลอันนี้คือยี่สิบบาท ยี่สิบบาทนะคะก็จะมีดอกไม้มีทองคำเปลวมีเทียนแล้วก็ธูป มาเรียบร้อย ไหว้เสร็จแล้วเราก็จะต้องขึ้นมา ข้างบนนะคะตรงนี้ เขาจะมีข้อห้ามบอกนะคุณผู้ชมว่า ห้าม ปิดทองที่หน้าที่ดวงตาและริมฝีปากของย่าค่ะแล้วก็ห้ามเทน้ำมัน เป็นน้ำมันจันทร์ที่องค์ย่านาคนะคะให้ปิดทองขอพรย่านาคที่ฝ่ามือของย่า วางหายดีกว่า มีอีกไหหนึ่งด้วย จิ๊บ เหมือนออกรางวัลสลากกินแบ่ง มาศาลย่านาคบ่อยไหมคะคุณนะ
บ่อยค่ะ
มาส่วนใหญ่มาขอพรเรื่องอะไรคะ
มา ขอ โชคลาภค่ะ
อ่ามาขอโชคลาภแล้ววันนี้ค่ะเห็นมีพวกของต่างๆนี่คือ
ค่ะ อ๋อก็ ก็งวดที่แล้วเรา เรา เราถูกก่อน แล้วเราก็ขอเอาชุดไทยมาถวายเมื่องวดที่แล้ว แล้วคราวนี้
ค่ะ
ก็ขอท่านอีก
ค่ะ
แล้ว แล้ว ง งวดที่ผ่านมาถูกอีก ก็เลยซื้อของมาถวายท่านค่ะ
ค่ะค่ะส่วนตัวสำหรับการที่เรามาที่ศาลย่านาคคุณนาว่าท่านช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
โอ้โฮ ช่วย เห็นคนอื่นขอเรื่องทหารก็มี
ค่ะค่ะ
เรื่องการงานก็มีค่ะ
ค่ะค่ะส่วนคุณน้าก็จะมาขอเรื่องโชคลาภอื
ใช่ค่ะ <chuckles>
มวันนี้ก็น่าจะได้โชคได้ลาภกลับไปใช่ไหมคะ
ค่ะ <chuckles>
อ่ามาแก้เรื่องอะไรคะ
ผมผมมาแก้แก้ถ้าเรื่องทหารครับมาบนบนไว้ว่าถ้าไม่ติดจะมาแก้บนครับ
จ้ะ ส่วนตัวคือแบบมีความเชื่อย่านาคว่ายังไงบ้างจ๊ะ
ส่วนตัวผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ครับแต่ก็แบบอยากลองบนไว้เผื่อแบบไม่โดนอะไรอย่างงี้ครับ
อ่า อ่า อ่าแล้วก็ไม่โดนจริงๆ
ไม่โดนจริงๆครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะพามาลุยตามหนังเรื่องพี่มากพระโขนงพามาถึงที่นี่เลยที่วัดมหาบุตรนะคะที่นี่มีทั้งแรงศรัทธามีเรื่องของความเชื่อย่าก็ดลบันดาลให้สำเร็จสมความปรารถนาใครอยากจะมาทำบุญนะคะก็มากันได้ที่วัดมหาบุตรที่พระโขนงนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของลุยตามหนังพบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีทาง True โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วอย่าลืมค่ะชมหนังเรื่องพี่มากพระโขนงได้ทาง True โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ เช่นเดียวกันวันนี้หมดเวลาของลุยตามหนังค่ะลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ